อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญ ที่แจกนะครับ แจก แจกยกลังนะครับ ผมจะใส่ลงไปในนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะจุดแดงๆเนี่ยออก แล้วผมก็จะเทลงตะกร้านะครับ อ่า เพื่อความยุติธรรมของทุกท่านที่ลุ้นนะครับ ผมจะแกะออกอย่างนี้นะครับนะ นะครับ อัน เอ่อ จุดแดงนี้จะเป็น ตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำแล้วก็ นะครับจะ น่าจะเป็นรายการพิเศษต่างๆนะครับ ตะกรุดทองคำ ตะกรุดเงินนะครับ มีหลาย มี ทั้งหมดเก้าองค์นะ แล้วก็ได้ลุ้น ได้ลุ้นที่แน่ๆก็คือนะครับ ได้ลุ้นอ่า ของแจกของแถมยกลังด้วยนะ สามองค์นะครับ ผม จะคะให้ในลังนี้หมดเลยนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวผมจะเทลงตะกร้านะครับ แล้วผมก็จะ นำมาเรียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นำมาเรียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วแต่ใครจะลุ้นได้ อันไหนนะครับ นะครับ นี่จะเป็นเหรียญนะครับ เข้ามา นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เศรษฐีเหนือดวงนะครับ หลวงพ่อเงินนะ หลวงปู่ศิลาเสก หลวงปู่เวิร์นเสกนะครับ ทั้งหมดสามวาระสามพิธีนะครับ โอเคนะโอเค
นี่นะ
อ่ะเห็นไหม
เห็น
โอเค เทลงแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะไปเรียง เรียงในกล่องนะครับ เรียงในกล่องให้ใหม่นะ เรียงใส่ในกล่อง นะครับ ทุกคนจะเห็นแต่ด้านหน้าของ ของกล่องนะครับ จะเห็นแค่ด้านหน้าของกล่องนะ จะไม่เห็นด้านหลังนะครับ นะครับสำหรับคนที่ลุ้นก็จะ เลือกหรือว่าไอ้นี่เบอร์ข้างหน้าเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถเห็นข้างหลังได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับผมครับ